สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พามาตีผึ้งหลวงครับผม ครับ เห็นบ่พี่น้อง ฮังบ่ใหญ่ดอกครับผม เดี๋ยวเฮ็ดครบกันครับ มาใส่หนู มาดักหนู มาพ้อไว้ครับผม หลายอาทิตย์แล้วล่ะ กินเบิ่งรอบหนึ่งแล้วมันยังอ่อนๆ อยู่ครับผม เฮ็ดนี่ไว้ ไปสะพายครับผม เพราะมันถือบ่ได้ เราต้องปีนต้นไม้ครับผม นี่ครับ ไปครับ ครับ ผึ้ง โอ้ย ย้อนแสงพี่น้อง กล้องก็สั่นครับผม ไปครับ เจอกันข้างบนเลยครับ ผมคิดว่าน่าสิแก่แล้วครับผม มัน 2 อาทิตย์แล้วครับ ตอดยับเลยพี่น้อง มันขึ้นยากครับผม เต็มมือเลยครับตอด อ่อนๆอยู่ครับ คบกับบ่ติด ดูดน้ำหวานเบิดแล้วครับผม ตอดหลายตัวแล้วครับ น้ำหวานช่วงนี้บ่ค่อยดีแล้วครับ เกสรครับผม อาจจะเป็นดอกมะม่วง ดอกมะม่วงกับ ดอกสะเดาครับ ก็สิตัดเบิดนะครับผม บ่ไหวหรอกครับ มันขึ้นยากครับผม บ่สูงหรอกแต่มันขึ้นยาก ขอเด้อครับ น้ำหวานช่วงนี้ หายากครับ บ่ค่อยหลายครับผม แล้วก็มีอยู่ ฮังอ่อนๆเลยครับผม ปล่อยให้มันย้ายไปหม่องใหม่ครับผม ขึ้นยาก สวยครับผม ใหญ่เติบครับ นะครับ นี่ครับ ตอดครับผม แดงจึ่งขึงเลย ตอดนี้นำ ต่อเด้อครับผม บ่มีดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ เจอกันข้างล่าง เรียบร้อยครับผม ลงมาแล้ว <coughs> เกสรเพิ่นครับ หัวน้ำก็พอได้อยู่ครับผม มันฮังน้อยครับ เยิ้มๆเลยครับผม น่าจะเป็นนั่น ดอกสะเดา ดอกสะเดากับดอกมะม่วงครับผม นี่ครับ นี่ไฮไลท์ครับผม ไฮไลท์ ขาวๆเลยครับ เต็มแผ่นครับผม ไปครับ หาอยู่หากินกันไปครับผม บ่มีดราม่าเด้อพี่น้อง บ่ได้เบียดเบียน มันเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอก คนอีสานครับผม ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับผม ตอนนั้นผมแหะฮังบักใหญ่หนึ่งครับ อยู่ข้างนั้น ที่ผมว่าสิมาตีแหละ เขาตีก่อนครับผม อันนี้ผมมาใส่หนูนี่ครับ นี่ครับ หมายคลอง คลองที่เขาใส่ปลาไหลแต่ก่อนครับ ผมมา เลยมาเห็นไว้ 2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ก็ได้ตีแล้วครับ สวยงามอยู่ครับผม ฮังน้อยครับ แต่มันฮังใหญ่มันก็สิได้หลายกว่านี้ครับผม ไปครับผม ไปเฮ็ดงานต่อครับผม ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะ เข้างานเที่ยงครับผม ช่วงนี้ก็บ่ได้ดักหนูสองมื้อแล้วครับ ไปอยู่มันหังบ่ได้ครับผม มันไกล มันแห้ง มันแล้งครับผม นี่ก็บ่ทันได้มาซ้ำอีกครับผม แต่ว่ามาเบิ่งมีฮอยอยู่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นหรือมื้อใดว่างๆ สิมาครับ น้ำมันแห้งเบิดแล้วครับผม ไปครับผม คนบ้านนอกครับ สวยอยู่ครับ